สวัสดีค่ะ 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 จะเจอกันเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกๆวันนะคะ กับช่วงอีเจอยากบอก วันนี้นะคะอีเจอยากจะบอกเราก็จะมาเอา trick เล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของ port LAN router ค่ะว่าวันนี้นะคะในการเลือกเราเตอร์ดีๆ 1 ตัวที่เราจะนำมาใช้ในบ้านเราเนี่ยเราควรเลือกแบบไหนและ port LAN เนี้ยมีด้วยกันทั้งหมดกี่ประเภท port LAN นี่จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทนะคะ ก็คือ port LAN ธรรมดากับ port LAN gigabit port LAN ธรรมดาเป็นอย่างไร port LAN ธรรมดาที่หน้ากล่องเราเตอร์เขาก็จะบอกเราว่ามันมี port LAN ที่เป็น 10/100เขาจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ชัดเจนเลยค่ะ 10/100 ก็คือ port LAN ที่เป็นธรรมดา ไม่ว่าคุณจะใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตมากเท่าไหร่มากกว่า 100 ขึ้นไปเขาก็จะสามารถวิ่งและรับส่งข้อมูลให้คุณได้มากถึงแค่ 100 เท่านั้น เพราะว่าประสิทธิภาพของเราเตอร์ของเขาเป็น port ธรรมดาก็คือมีความเร็วในการรับส่งสัญญาณได้แค่ 100 เมกะบิต per sec เท่านั้นค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นเราเตอร์ที่เป็น port LAN gigabit ค่ะ port LAN gigabit เขาก็จะเขียนไว้ที่หน้ากล่องสินค้าเช่นกันนะคะว่า 10/100/1000 อันนี้นะคะ 10/100/1000 นั่นหมายความว่าคุณใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 10 เมกไปจนถึง 1,000 เมกไม่ว่าคุณจะใช้เท่าไหร่ก็ตาม เขาจะสามารถดึงประสิทธิภาพของความเร็วของ speed อินเทอร์เน็ตเนี่ยออกมาให้เราใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เมื่อเราจะเลือกใช้อุปกรณ์ network ดีๆ หรือเราเตอร์ดีๆ 1 ตัวแอดมินอยากจะบอกว่าควรเลือกเราเตอร์ที่เป็น port gigabit เลยค่ะ เพราะว่า port gigabit เนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเท่าไหร่นะคะ ถ้ามากกว่า 100 ขึ้นไปเขาจะสามารถที่จะดึง speed อินเทอร์เน็ตให้เรามาใช้ได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคากับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราเสียไป เพราะที่สำคัญนะคะว่าหน้ากล่องสินค้าหรือตัว body สินค้านั้น port LAN เขาจะเหมือนกันมาก เขาจะไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่า สีนี้จะเป็น port LAN gigabit สีนี้จะเป็น port LAN ธรรมดา แต่ที่หน้ากล่องของสินค้านะคะ เขาจะบอกสเปคไว้เลยว่า อันนี้เราเตอร์ธรรมดาที่เป็น port 10/100 หรืออันนี้เป็นเราเตอร์ที่เป็น port gigabit เขาจะมีคำอธิบายแบบนี้ไว้ให้เลยนะคะ เลือกสินค้าดีๆ อุปกรณ์ดีๆ ต้องที่ King IT นะคะ มีเราเตอร์ดีๆ ไว้ให้คุณเลือกสรรมากมาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ King IT 02-4190555 นะคะ อยากบอกไปแล้วนะคะ วันนี้ช่วงอีเจอยากบอกอีเจก็บอกไปแล้วว่า เมื่อเราจะเลือกเราเตอร์ดีๆ 1 ตัวมาใช้งานที่บ้าน ควรเลือกเราเตอร์ที่เป็น port gigabit นะคะ และเราจะได้ใช้ประสิทธิภาพของอินเทอร์เน็ตที่บ้านของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ไปแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่ใน trick ดีๆ ต่อไปวันนี้ อีเจอยากบอกอีเจก็บอกแล้วงั้นอีเจไปก่อนนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ social distancing เลยค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ